เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับวันนี้เราอยู่ในเกม โบกป้ายรถอีกแล้วนะครับ <laughs> ซึ่งวันนี้เราจะมาส่งนักโทษกันนะครับ ไปเลย เดี๋ยวนักโทษก่อน ไปเลยพวกแกนะสองคน แกโดนจับซะแล้วไปเลยพวกแกย้ายไปที่รถตำรวจ แล้วก็รถตำรวจ เอาล่ะตอนนี้มาจัดการเข้าไปที่รถตำรวจและเปิดท้ายรถ จากนั้นก็ใส่บันทึกเพื่อตรวจสอบช่องเก็บของ ก็คือเราต้องใส่ของที่เราเราเอามาได้ใส่ในรถนะครับ โอ้โหอันนี้ขนาดวิ่งแล้วเนี่ย อ่า เฮ้ยมีขวานหนึ่งอันซะด้วยฉันขอยึดแล้วนะ เงินปลอมใส่ให้หมด เอ้ยนั่นมีฉันใจเย็น เรียบร้อยพวกแกโดนแน่ ว่าไงพวกมีอะไรจะส่งเสียไหมไม่เป็นไรอีกแล้ว ไม่เป็นไรอีกแล้ว โอ้จอห์นนี่ นี่เป็นสิ่งที่แย่มาก จุดแรก เรา เราต้องไป ที่ แคมป์แรงงานนะครับ เพื่อส่งไอ้พวกนี้นะครับ เฮ้ยอะไรเนี่ย อ่าเปิดไซเรนด้วย จื้องอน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  ชนพังหมดแน่นอน ออนงอนออนทางถูกปะเนี่ยถูกถูกออนออนออน งอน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 ไก่งอนไก่งอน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 เสียวชนจังเลย งอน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 โอ้ยรถมารถมา อย่าชนนะพวก งอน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  งอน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 อุ้ยมีไม้ขวางข้างหน้าหนึ่ง อี เอ โอ้ดูเหมือนว่าฉันต้อง ลงไปตัดต้นไม้แล้ว ในขวานเมื่อกี้แล้วนะอ๋อเลขห้าเลขห้า ตัดเลย พังซะแกน่ะ อุ้ยมีไม้ให้ด้วย ท่อนไม้เก็บได้เอาไปขายไปเนี่ย เอ้ยไม้อีกแล้ว ตำรวจกำลังตัดอยู่ประชาชน เอาล่ะทำไมฉันค้าง อุ๊ยอ๋อรถมันชนงั้นเหรอ เอาขวานมาแล้วก็ตัดต้นไม้นี้ฉันกำลังตัดอยู่จอนนี่ โอเค
Полицейку машину.
จ๋าครับ ผมกำลังตัดอยู่
Мы мадро селекта дорог.
ทำได้ดี สตาร์ทรถแล้วไปต่ออ๋อใครชนท้ายวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมี มีมีใครชนท้ายวะอ๋อไม่มีมี โอ้โหตำรวจแค่มาเคลียร์พื้นที่นะครับ ตำรวจมาเคลียร์พื้นที่ไอ้หนุ่ม ตื้อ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 งอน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 เดี๋ยวต้องเหลียวปะไม่ต้อง งอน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 ไก่งอนอุ้ยรถ รถหลีกให้เลยเมื่อกี้ งอนงอน งอนไก่งอนไก่ งอนอ่าเราถึงจุดหมายแล้วล่ะพวก
Otlikso.
โอ้
<clears throat> Eto mestie.
ส่งตัว พวก
Stanowka nażnej dambra akty dacie rozkaz
พวกชั่วนี้ไปเลย
perewozku всем zakutników,
อ๋อต้อง เข้าไปในรถใช่ไหม
nażnej poszli ku maszynu.
ส่งไปที่แคมป์แรงงานแกเรียบร้อยแน่ไอ้พวกชั่ว
Nażnej powzdica szuplitka u Włada,
ไปที่ร้าน
a dokupić odrabku instrumentów.
ซื้อของนะครับ เราไปซื้อของกันแล้วเหรอ
Membinica! Nie tap instrumentów, nie tap kontrabandu.
เราจะไปช้อปปิ้งกันแล้วใช่ไหม สตาร์ทรถก่อน ทางที่เราจะไปก็คือ เดี๋ยวต้องเลี้ยวด้านหน้านะครับ งอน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 ไก่งอนไก่ ใกล้ถึงแล้วล่ะ ใกล้ถึงเลี้ยวนะคุณอุ้ยอุ้ยเกือบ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 เสียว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  เอ้ยเลี้ยวทางนี้ไม่ได้ โอ้โห โอ้โหถ้าชีวิตจริงปาดหน้าตายหลายคนแล้วเนี่ย ทางนี้ปิดแปลว่าต้องไปทางนู้นอุ้ยอุ้ยอุ้ย สะบัดสะบัดสะบัด เลี้ยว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 ลงมาทางนี้ทางนู้นไม่ว่างอุ้ยเรียบร้อยเอาโอ้โหกระจกแตกไปหนึ่ง งอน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  งอน งอนงอนไก่ เฮ้ยจะถึงแล้วล่ะพวกอ๋อร้านนี้เหรอ อุ้ยกระตุกจังทำไม งอนงอนงอน จอดตรงนี้เลยได้ไหม ได้แหละ ไปลงไปปิดไซเรนก่อนเอ้ยไม่ปิดเดี๋ยวฮะ เดี๋ยวคนชนท้ายตายเอารถเนี่ยตาย อ่า ว่าไงพวก ผู้ซื้อขาย เอาไม้ไม้ขายไม่ได้ซะด้วย อันนี้น่าจะเป็น damage นะครับแล้วก็ความทน ใช่บอกน่าใช่ใช่ใช่ ร้อยหนึ่งเหรอ มีมีดซื้อมีดเก็บไว้สักหนึ่งอัน ขวานสักหนึ่ง
Wasz Astanow stanowka, policyjska baza.
เอ้ยไม่ใช่ขวาน pickaxe
Ilio wy wydajecie kontrabandu.
อันนี้ก็ อุ้ยปีศาจด้วย ซ่อมโกยฟ้า <laughs> โกยฟางปีศาจนะครับ ป้ายถนนเหรอ โอ้ยเอาป้ายถนนมาทำอะไรอ่ะ น่าสนใจนะครับท่อแก๊ส ด้ามจับ อะไรด้ามจับงั้นเหรอ แฉลงเก็บมาสักหนึ่งนะครับ โอเคไม่น่ามีอะไรแล้วทุกคน ไป อันนี้อะไรอ่ะเราปล้นได้ไหม ปล้นไม่น่าได้ <laughs> เป็นตำรวจจะปล้นประชาชนละ ไปกันเถอะทุกคน กลับไปที่ของเรา กดแท็บ อ่าเราต้องไปที่สถานีตำรวจนะครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิด ก็คือ ต้องมาทางนี้แล้วไปทางนี้เอ้ยหรือว่าไปทางนี้เลยเหรอ สตาร์ทรถก่อนดีเฮ้ย ไปทางนี้เลยอ๋อทางนี้ปิดอีก หรือว่าต้องไปทางนี้ โอ้โห ไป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  งอนงอนงอนลงไม้ งอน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 อุ้ยเกือบชนเกือบชน ทางนี้ปิดแปลว่าต้องไปทางนี้อุ้ยเกือบเกือบเกือบงอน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  อุ้ยโอ้โหดูแต่แบบ งอนงอนเอ้ยเลยหรือยังยัง งอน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 ไก่งอนไก่ เฮ้ยจะชนไหมเนี่ย
Otlikso. No, poszedwari z komiterem nałogowym,
โอเค เรารถจอดไว้เนี่ยแหละ
ać prekażny je wowsiem zabraną kontrabandu.
โคตรเสียง ดังอะไซเรนอะ
Eno takoże aspoldu powsiać sie za posredstwo
อ้าวว่าไงครับ จ่า โยนของ
askurażny maszynu.
เอ้าของของฉันล่ะอ๋ออยู่ในรถ หงอนไก่นี่ก็ดังจริงๆเลย <laughs> เอามาเลยของเถื่อนเนี่ยเหรอ โอ้โหเก็บของไม่ได้ซะแล้ว เอา อ๋อของตึมใช่ไหม อ๋อมันสามารถคือแบบยังไงอะคือแบบอ่าเก็บทีเดียวเอาทีเดียวได้แต่ว่าผมดันเอาทีละอันโอ้ชีวิต เอาเลยครับจ้าร้อยห้าสิบบาท
Obar!
โคเค
A wie pierwszeli eć maszynu, ać pomachnickaja ku kontrol gondry.
น ยาสูบ เอาไม้ไหมครับจ่า เผื่อตีหัวตัวเองเผื่อเครียดหยอกหยอกหยอกไปแล้วจ่าผมกลัวจ่าแล้วไปแล้ว ปิดประตูก่อน ไปครับเราไปหงอนไก่กันต่อ สตาร์ทรถ งอน อุ้ยเกือบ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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย เสียวเสียวเสียว หงอนไก่น่าต้องไปทางนี้นะครับ โอ้โหขับเลยเส้นเหลืองแต่ละสุดยอด ข้ามสะพานเถอะทุกคน งอนงอน งอนงอนใกล้ถึงแล้วทุกคนนั่นไงที่จอดรถ อ่ายินดีด้วยวันนี้คุณทำได้ดีแล้ว เห็นงานคุณอ่า กำลังเออจอดนี่แหละ ว่าไงครับจ่าอ๋อไม่เป็นไรทำไมเราจอดรถแย่จังวะทุกคน จอดรถใหม่จอดรถใหม่ โอ้โหไม่มีประตูรถด้วย โอ้โหปิดให้เองผีหลอกซะไปละ เอ้าแล้วเราจะเข้าได้ปะเนี่ย เฮ้ยเข้าไม่ได้แย่แล้ว เฮ้ย เฮ้ยทำไงครับจ่าผมเข้ารถไม่ได้อ๋อเข้าทางนี้เหรอ อ๋อโอเคโอเคโอเค สตาร์ทก่อนสตาร์ทก่อน ถอยหลังหน่อยถอย <laughs> ชนเลย โอเคได้ละได้ละ โอ้ยประตูปิดเองเลยสุดยอด
Szolek.
เฮ้ยอะไรครับจ่าอ๋อไม่เป็นไรฟันจ่าได้ปะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวไม่ลองของดีกว่า เฮ้ยเอาละครับก็หมดกันไปอีกวันนะครับ แล้วก็ตัด part เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ก็ตามสคริปต์เวลานะครับ item ที่ซื้อ อ๋อลบเจ็ดร้อยการดูแลการดูแลด้านหน้าคืออะไรนะ งงจริงๆครับทุกคน ทำไมผมต้องเสียสามร้อยฟรีด้วยเนี่ยไม่เข้าใจ กำลัง save เอาละครับก็หมดกันไปอีกวันนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับขอบคุณมากครับ ผมจะตัด part เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันครับสวัสดีครับทุกคน